สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนมีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
มาเริ่มกันที่คดีดังคดีนี้ก็เลยนั่นก็คือเรื่องราวของพี่ลูกหมีรัศมีแล้วก็พี่ปูมัณฑนานั่นเองค่ะที่ว่าล่าสุดเนี่ยพี่ลูกหมีได้มีการไปตั้งโต๊ะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเงินหนี้เงินสินต่างๆเงิน2ล้านที่ยังคงเป็นหนี้เป็นสินกันอยู่กับพี่ปูมัณฑนานั่นเองค่ะจนล่าสุดเนี่ยด้านพี่ปูมัณฑนาเขาได้มีการออกมาบอกว่าอยากให้พี่ลูกหมีเนี่ยเดินสายขอโทษตามรายการต่างๆที่พี่ลูกหมีไปออกมาซึ่งด้านพี่ลูกหมีเนี่ยก็ได้ทราบข่าวแล้วว่าพี่ปูต้องการแบบนี้ซึ่งทางฝั่งพี่ลูกหมีเองค่ะเขาก็ได้มีการบอกว่าเขายินดีที่จะขอโทษถ้าเขาได้เงินคืนแล้วไม่ว่าจะเป็น1.4
อืม ค่ะ อืม ถูกต้อง
ล้านหรือว่า1.6 ล้านหรือว่าจะ2ล้านเขาก็ยินดีขอโทษในสิ่งที่เขาล่วงเกินไปแต่ว่าถ้าจะให้ไปเดินสายตามรายการต่างๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังเสียงพี่ลูกหมีกันเลยค่ะ
พี่ๆนักข่าวก็อยู่ที่สน.ทองหล่ออยู่แล้วลูกหมีอ่ะยอมขอโทษได้เลยค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆเลยอ๋อแน่นอนค่ะถอนอยู่แล้วค่ะ จะ1.4 ล้าน 1.6 ล้านก็รับค่ะเพราะเราต้องใช้เงินคือรอมานานแล้วก็อยากจริงๆอยากให้จ่ายเต็มด้วยซ้ำไม่ใช่ว่ามาจ่ายขยุกขยิกเพราะว่าตอนคุณได้รับคุณก็ได้รับไปเต็มๆ คุณก็ควรที่จะจ่ายกลับมาละให้เราเต็มๆเหมือนกันค่ะและแน่นอนก็ถอนแจ้งความค่ะคือแล้วก็จะบอกเลยว่าเริ่มต้นใหม่คือลูกหมีก็เริ่มต้นใหม่ทำมาหากินทางฝั่งนู้นก็ควรที่จะเริ่มต้นใหม่ลูกหมีขอโทษได้ค่ะว่าถ้าเกิดพูดจาอะไรไม่ดีไปขอยินดีขอโทษได้เลยขอให้คืนเงินเรามาเพราะเป้าหมายเราคือเงินที่เรา เงินของเราเงินของเรา คือออกรายการลูกหมีไปออกได้ค่ะถ้าทางรายการเชิญมาแต่ลูกหมีจะโทรไปบอกขอออกรายการวันนั้นวันนี้มันเป็นไปไม่ได้พี่มันเป็นไปไม่ได้จริงๆแต่ทางรายการทุกรายการเชิญลูกหมีไปลูกหมีไปออกให้ได้เลยค่ะ
ก็คือพร้อมจะขอโทษเลยถ้าสมมติเงินมาปุ๊บก็คือถ้ารายการติดต่อ
เงินมาปุ๊บคือเราก็พูดความจริงอะค่ะไม่ใช่ว่าไปนั่งขอโทษเขาอย่างนั้นอย่างนี้คือก็ ทุกคนเล่าเรื่องลูกหมีก็เล่าเหมือนเดิม15ครั้งก็เล่าเหมือนเดิมและการที่ลูกหมีจะขอโทษพี่เขาว่าไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตมหาศาลที่แบบ อะไรเลยมันเป็นสิ่งดีๆที่ลูกหมีทำมันเป็นเรื่องง่ายมากที่จะขอโทษหรือว่าความเข้าใจผิดกันมันเป็นไปไม่ได้ตลกไหมคะพี่ตลก คือพูดอะไรตลกตลกนึกว่า
ใครขำหรอ
คือคิดว่าตัวเองเขียนบทได้คนเดียวแล้วแบบต้องไปขอโทษออกรายการและใช้คำว่าเดินสายคือแบบต้องให้ลูกหมีเดินสายออกรายการไปขอโทษคือมันไม่ใช่อ่ะเดินสายเสร็จแล้วค่อยมา ให้เงินลูกหมีเหรอบ้าป่ะใช้สมองส่วนไหนคิด
ว้าว
ถูกไหมคะคือมันไม่ใช่ค่ะ
แต่เหมือนฝั่งโน้นเขาว่า
ต้องให้ลูกหมีรำขอโทษเหรอคะแถลงข่าวแล้วก็รำเต้นฮิปฮอปหรือว่า jazz dance ขอโทษเหรอคะที่มันจะเหมาะสมหรือให้เดินแบบไปขอโทษไป
อ่ะก็
คือนึกออกไหม
ถ้าได้เงินจริงก็คือเราขอโทษลิลลี่ลำด้วยไหมคะ
ลิลลี่รำได้ไหม
พร้อมบวงสรวงเลยค่ะ
ทุกรายการอีกนะลิลลี่
พร้อมเลยค่ะถ้าได้เงิน
อ่ะก็อย่างที่พี่ลูกหมีบอกว่าไปเดินสายตามรายการต่างๆมันเป็นไปไม่ได้มันตลกมากๆคุณนะเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรเหมือนแบบว่าถ้าพิธีกรถือว่าถ้ารายการเชิญเราไปเราไปได้
ค่ะ ถูกต้อง อันเนี้ยพูดได้ขอโทษได้แต่ถ้าจะให้ไปบอกว่าออกรายการเวลานี้ขอตอนนี้ตอนนั้น
ใช่ ขอไปขอโทษพี่คนนี้ได้ไหมในรายการนี้
เออ ไม่ได้ มันไม่ได้อยู่แล้วอืม
ใช่มันเป็นไปไม่ได้แล้วที่สำคัญเนี่ยที่พี่ลูกหมีเขาบอกว่าจะให้ทำยังไงถึงจะพอใจจะให้รำขอโทษหรือให้เต้นให้เดินแบบ
ใช
ให้อะไรถึงจะถูกใจคุณพี่ปูเขาหรือเปล่านั่นเองก็เป็นการฝากถามกันมาประมาณนี้เนาะซึ่งทีนี้เนี่ยหลังจากที่พี่ลูกหมีได้มีการแถลงข่าวไปใช่ไหมคะวันต่อมาเนี่ยได้มีการไปที่สน.ทองหล่อแต่ว่ากลายเป็นว่าทางด้านสน.ทองหล่อเนี่ยก็ได้มีการแจ้งข่าวจากทนายเดชาค่ะทางแฟนเพจ
่ อืม ใช่
Facebook ทนายคลายทุกข์ได้มีการแจ้งข่าวว่าในวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะซึ่งทางเพจทนายคลายทุกข์ค่ะได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าอรุณสวัสดิ์คดีลูกหมีลิลลี่สรุปแล้วลูกหนี้ยกการไก่เกลี่ยไม่จ่ายแถมแจ้งความกับเจ้าหนี้และทนายความแฮชแท็กพบกันที่ศาลจุกรูนั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าหลายคนก็งงกันไปเลยว่าเป็นหนี้ไม่จ่ายแต่ว่าดันไปแจ้งความหมิ่นประมาทเจ้าหนี้
อืม ถูกยังจะแบบไปแจ้งความกลับอีก
ใช่อะยังไงก็ต้องรอติดตามมาต่อไปค่ะสำหรับคดีดังกล่าวดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆด้วยนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะมาถึงประเด็นต่อไปนะคะสำหรับสาวเบลล่าราณีนั่นเองเรียก่ได้ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงหวานแหววกันสุดๆเลยทีเดียวค่ะเมื่อล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยได้ไปร่องเรือหารักนั่นเองค่ะ
ใช อ่า อ่า
น่าคิดว่าน่าจะสวีทอย่างแน่นอน
ถูก
หลังจากที่สาวเบลล่าเนี่ยก็ได้ลงภาพต่างๆนานาท
อ่า
ริปสวีทบนเรือนั่นเองค่ะร่อง่เรือหารักกับไฮโซหนุ่มอย่างวิลชวิณนั่นเองค่ะ
ใช ใช่ค่ะ
ที่เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็ต่างจับตามองว่าคู่นี้เนี่ยยังไงกันแน่จนกระทั่งล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาว่าได้มีการพูดคุยกันแล้วอยู่ในช่วงแบบว่ากำลังพูดคุยกันกำลังดูใจกันนั่นแหละ
ใช
เอ่อ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าภาพที่หลายคนเห็นออกมาล่าสุดเมื่อวานนี้เป็นภาพที่อยู่บนท่าเรือเนาะแล้วหลายคนก็จับเอ๊ะใช่หรือเปล่านะท่าเรือเดียวกันหรือเปล่าเรือคันเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ ด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยต่างคนต่างลงแต่ว่า
ใช่
อาจจะไม่มีรูปคู่รูปอะไรแต่ว่าโมเมนต์นั้นเนี่ยในเรือมันที่เดียวกันน่ะ
อ่า ใช่มันคือเรือลำเดียวกันมันคือสถานที่เดียวกันซึ่งมันก็ชัดมากว่าความสัมพันธ์อาจจะกำลังไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆและที่สำคัญมันก็มีภาพออกมาว่ามีการไปทานข้าวดินเนอร์กันอีกูแฟนคลับก็ชื่นหัวใจแบบอุ๊ยสองคนนี้ต้องแบบ
เออ ใช่ ถ ก แน่ๆเลยอ่ะ
ถูกก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาจะออกมายืนยันในความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่เมื่อไหร่ว่าสรุปแล้วเรียกว่าแฟนเนี่ยได้หรือยังคะสาวเบล
ใช่ แต่ว่าไม่วายค่ะทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของซาเบลล่าเนี่ยก็ยังได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของซาเบลล่าด้วยบอกเอาไว้ว่ารูปเผลอบ้างธรรมชาติบ้างก็ว่ากันไปเออ
อ่า อืม อ่า
ผู้จัดการพูดแบบนี้แล้วเนี่ยก็มีลุ้นแน่นอนว่าจะต้องเปิดตัวอย่างแน่นอน
เออ ใช่ค่ะก็ต้องรอติดตามข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ยังไงก็ต้องขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา
อืม เออ
5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
และช่องทาง YouTube Madame Channel ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ